เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย
ตอนการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลครับ นอกจากการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่แล้ว เราควรเลือกให้เหมาะสมกับอะไรอีกบ้างครับ คุณครู
นอกจากการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่แล้ว เราต้องเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลด้วยค่ะ ฤดูกาลในประเทศไทยแบ่งเป็น 3 ฤดู คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ซึ่งแต่ละฤดูมีสภาพอากาศแตกต่างกัน เราจึงควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับแต่ละฤดูด้วยค่ะ ฤดูร้อนมีอากาศร้อนอบอ้าว อุณหภูมิสูง ควรสวมเสื้อผ้าเนื้อบางเบา ระบายอากาศได้ดี ดูดซับเหงื่อได้ดี เช่น ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ เช่นผ้าฝ้าย ผ้าลินิน และควรสวมหมวกเมื่อออกไปข้างนอก ฤดูฝน มีฝนตกชุก มีความชื้นสูง ควรสวมเสื้อผ้าที่ระบายความชื้นได้ดี หากต้องออกนอกบ้านเวลาฝนตก ควรสวมเสื้อคลุมกันฝนหรือกางร่ม ฤดูหนาว มีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำ ควรสวมเสื้อผ้าเนื้อหนา เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย หากอากาศหนาวมาก อาจสวมเสื้อกันหนาวทับ สวมหมวกไหมพรม หรือพันผ้าพันคอ
แสดงว่าถ้าเราเลือกสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับฤดูกาลจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย ใช่ไหมครับคุณครู
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ การแต่งกายเหมาะสมกับโอกาส สถานที่ และสภาพอากาศ นอกจากป้องกันการเจ็บป่วย ยังมีประโยชน์อื่น ๆ อีก เช่น เสริมบุคลิกภาพแก่ผู้สวมใส่ แสดงถึงการเคารพสถานที่ เกิดความปลอดภัยขณะทำกิจกรรม และแสดงถึงการรู้จักกาลเทศะค่ะ เด็ก ๆ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับคุณครู ขอบคุณครับ